สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 10 มิถุนายน 2564 วันนี้จะมารีวิวกรงลายใหม่ของตัวเอง ทำเสร็จ เป็นกรงไม้สัก เดี๋ยวก็ย้อมสีให้เข้มหน่อยๆกรงใบนี้คือเป็นงานใบครูเพื่อลองสี ลองลาย ลองแบบ ลอง body ทั้งหมดนะครับ เพื่ออนาคตจะทำกรงทรงนี้เพื่อจะได้ ปรับปรุงแต่งเติมได้ เรามาดูลายลวดลายกัน เป็นลายวาดใหม่ทั้งใบนะครับ เฉพาะภายนอกนะครับ เป็นลายใบไม้ เป็นผ้าวาน นี่เครื่องในนี่เป็นเครื่องในตัวเก่าที่ใช้อยู่ปกติประจำ สีเป็นไม้ไผ่สีสุก แช่น้ำไว้ประมาณ 20 วัน แล้วก็มาทำ นี่เป็นลายเสา แกะนิดหน่อย ประมาณนี้ ดูหลังคา ตัวถาดเป็น ตัวบิด มันถ้วย ผ้าถ้วย ขั้นกลาง ลายคอนก็เป็นลายเปลือกไม้ เป็นแบบเปลือกไม้ ถ้วย คอนปืน ซี่3 มิล ซี่ตูด5 มิล เป็นไม้สีสุกหมดนะครับ ไผ่สีสุกหมด กรงบอดี้15เทม ใส่นกเสียง เรามาดูเดี๋ยวเรามาดูอีกใบนี่งานใบนี้ อีกใบหนึ่งเป็นไม้ประดู่ ลูกค้าสั่งไว้ก่อนโควิด แล้วก็พอดีติดโควิดลูกค้าก็ยังฝากไว้ก่อน แต่ จ่ายเงินอะไรเรียบร้อยแล้ว ยังอยู่ดีนะครับรักษาไว้ยังดี เป็นไม้ประดู่นี่เป็นลายใหม่เหมือนกันครับ ลายวัดใหม่ทั้งใบเหมือนกัน ไม้ประดู่สีเงาดูหลังคา ก็ประมาณนี้ ตาช่างจะมาเป็นลักษณะนี้นะครับ สีเงานี้เป็นสีเงาประดู่นะครับ ออกแดงส้มหน่อย นี่เป็นลายวาดใหม่นะครับ คล้ายๆกับ เป็นลายหน้าตู้เดี๋ยวมาเรามาวาด แต่ง body หน่อย เป็น body นกเสียงนกสากลเก่านะครับ ทั้งสองใบ อันนี้มาดูข้างในใบนี้ อาจจะถ่าย กล้องไม่ค่อยนิ่งนะครับ ถ่ายมือถือแล้วผมก็ถ่ายไม่ค่อยเก่งนะ พอเห็นรูปร่าง มาประมาณนี้งานช่าง ขั้นกลาง อันนี้ลาย ลวดลาย เสา ตัวถาดเป็นบิตตัวบิตเหมือนกันนะครับใช้ง่าย ดอกนี้ก็เป็นดอก ไม่ได้ต่อครับดอกเดียวหมด ดูคนเปิดงานถ้วย งานถ้วยงานถ้วย งานถ้วย จะเปิด เสียบกล้วย อะไรทั่วไป คนปืนครับ ฝากช่องหน่อยนะครับช่องเที่ยวหากินตามใจของผมช่างณัฐอยุธยา ก็ จะพยายาม ถ่ายงานมาลงเพราะไม่ค่อยเก่งครับเรื่องนี้โซเชียลก็พอได้ถ่ายพอได้ลงให้ลูกค้าได้เห็นมั่ง เนี่ยทั้งสองใบเป็นงานวาดใหม่ เป็นลายของผมเองนะครับ ฝากช่องเที่ยวหากินตามใจ กด ไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับทางช่องนี้ ก็ทางเพจทางเฟซลูกค้าประจำลูกค้าคุ้นๆก็คงรู้จักดี ช่างณัฐสายอยุธยา กงแกะ ช่างณัฐสายอยุธยาเลี้ยงแขกตัดประมาณนี้ครับ ถนัดไปทางงานแกะนะครับ แต่งานอื่นก็ทำได้ครับ แต่ช้าหน่อย งานฝังงานอะไรก็พอมีครับ แต่ช้าหน่อย เพราะไม่ใช่งานถนัด แต่ทำได้ครับ อยู่ในสายช่าง ทำได้หมดครับ วันนี้ก็คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่างกับช่องนี้นะครับ เที่ยวหากินตามใจ วันนี้สวัสดีครับ